สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ไม่รู้ว่าเต็นท์เรามันจะรอดหรือเปล่านะ มันจะรั่วหรือเปล่า ถ้ารั่วนี่ผมก็เปียกเลยนะครับ เพราะว่า ผม <laughs> ไม่มีเอ่อ ไม่มีที่นอนที่มัน ที่มันสูงกว่าพื้นอ่ะ ผมเอาผ้าปูเฉยๆนะ ปกติต้องมี มีไอ้แผ่นรองก่อนนะครับ แต่นี่เราเอาผ้าปู ไม่รู้ว่าเต็นท์เรามันจะกันน้ำหรือเปล่านะครับ ต้องรอเสี่ยงดูนะครับนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ตกหนักนะครับ ตกเอ่อ ตกเบาๆนะครับ ลินๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างนอกนะครับ เอ่อ ฝนตกแดดออกนะครับ นี่ ผมก็มานั่งเล่นในเต็นท์นะ เพราะว่า ข้างนอกมันไม่ค่อยมีที่ร่มแล้วนะครับ มันร้อนแล้วนะ นี่ครับ <laughs> ผมก็จะมีเก้าอี้สองตัว นะครับ รองเท้า ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือการมา กางเต็นท์ครั้งแรกนะครับ ของผมเลยนะ ไม่เคยมากางเต็นท์แบบนี้มาก่อนนะครับ ก็คือ ยังไม่เคยยังไม่เคยลงสถานที่จริงอันนี้ครั้งแรกก็ต้องศึกษากันไปครับ นะ นี่ก็มากับเพื่อนครับ โอ้ ตอนนี้ก็ฝนตกหนักแล้วนะครับ ทดสอบเต็นท์ไปในตัวว่าจะกันน้ำด้วยหรือเปล่านะ แต่น่าจะกันแหละเต็นท์ผม โอ้โห ฝั่งนี้ ดูบรรยากาศครับ โอ้ น่าจะมาหนักอยู่นะเนี่ย แจ๋วเลย บรรยากาศดีเลยครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ ไม่แรงแล้วก็ ลมไม่แรงมากอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็เต็นท์รั่วนะครับ นี่ รั่วข้างบนนิดหนึ่ง โอ้โห แล้วก็ รั่วสองจุดครับ มีจุดที่รั่วก็จะเป็นนี่ครับ ประตูนะครับ ผมต้องเสียสละผ้าขนหนูเลยนะ แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็กลับบ้านแล้ว ก็รั่วสองจุด เดี๋ยวจะต้องหาวิธีแก้เอานะครับ เดี๋ยวผมจะเลาะน่าจะต้องหา เอ่อ เป็นเต็นท์เอามาคุมอีกทีนะครับ ในทริปหน้านะครับ หรือว่าในวันหน้า อู้ ฝนตกหนักครับ ป่วยแล้วไง <laughs> เละแน่นอนครับ โอเคครับ วันนี้ก็ผ่านไปด้วย ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเต็นท์เรารั่วครับ ก็ เดี๋ยวรอชมครับว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรต่อนะ บางทีอาจจะ อาจจะกลับบ้านก็ได้นะครับ รอชมนะ อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ผมว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ เพราะว่าฝนตกนะครับ ก็บ๊ายบายครับคลิปนี้ เจอกันครับท่านผู้ชม